ไปดีกว่า
ผมบอกไว้ก่อน
ไม่สภาสภาไม่รักษาคำพูดครับ
ไม่ใช่
ทำไปที่สภา
ทำไม่ทันทำไม่ทัน ทำรูปไม่ทันทำรูปไม่ทัน
มีอะไรครับมีมีมีอะไรเคลียร์มักกะแจโนหนึ่งครับแค่นั้นแหละ
ก็ห้ามลากตลอดจากข้างนอกพื้นที่มาเข้ามารีวิวเพื่อปล้นก็คือต้อง
ฝากได้ฝากฝากฝากไว้เดี๋ยวเรา อัปเดต กล่องใหม่
เอาดี
ใช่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 
ก็ดูโตขึ้นนะเนี่ย
ก็ปี ปีนี้ก็เหรียญมาฝากไว้กับสภา
รถหน้าสภา
พี่โบพี่โบคือตีหลังคือตีรีสี่
หลังรีหลังรีเนี้ยหลังรีเนี้ยใช่
ไม่ได้ไม่เห็นตัวมือ
ตีใช่ไหมนี่
ไม่ไม่ยังไม่ได้นัดเพื่อนมาเซ็ตของเลยนะ
ไม่เป็นไรเราต้องซุนๆอย่างเงี้ยถึงจะมันหยินถ้าทุกอย่างมันอยู่ในการเซตอะ ไม่เป็นไร
หน้าสภาใครไม่เก็บรถผมพา
อยากได้เหรียญ
หน้าสภาใครไม่เก็บรถผมพานะครับ
ไอ้เหี้ยว่าวถ้าใช้เบนแล้วอุ้มไม่หายนี่มึงต้องพิจารณาตัวเองอะนะ กูฝากสารไปหาไอ้ว่าวนะถ้ามึงขับคันนี้ที่มันดีขนาดนี้แล้วมึงอุ้มไม่หายกูไม่สนว่ามึงจะซื้อมึงจะเอากระชาช่วยเข้าแก๊ง กลับมานะพี่เลิฟอีกไม่กี่วันเจอในเมืองจัดไปน้องชายคิดถึงคิดถึงคิดถึง มันบอกได้แต่ระบบได้กูเอางอมเลยแหละ ครับ เครื่องเมืองไม่ทำไมไม่ใช้ เอส ยู ถึงจะเออ เอส ยู ลื่นปืนรออะไรอ่ะ
ว่าไงคะพี่
เดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวผมปรับภาพให้มันแบบไม่เอาขนาดนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาปรับเพิ่มมาให้อ่ะ เขาให้ปรับอันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น very high
โอ้ยเฮียแบบแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พังอีกโอ้
shader
ไอ้แม่งไม่มีธุระแม่ง
โป้เป็นไรครับ
โอ้ ปวดหัว ผมอาจจะไม่เต็มที่นะไม่หายดีนะ
ไม่ได้ครับไม่เต็มที่ไม่ได้ถ้าไม่เต็มที่ก็ที่เต็ม
ผมจะเต็มที่ที่
ยี่สิบขวด
เสียงกระตุกมากฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
งั้น อือหือ เท่าไหร่ งั้นเอา เอาเอามาห้าสิบ
ป้าป้า
หืม
ป้ายังไม่ให้เออของวันนี้ของอเล็กวันนี้นะ
มามามา
ใช่ไหม
เมื่อวานให้แล้วดิเมื่อวานให้แล้ว
อ่ะใช่ใช่ป้าเมื่อวานเล็กหลงเล็กไม่ถึงส่งไว้
มามา
เนี่ย
เอาเงินไหนอ่ะ
สภาซื้อเพลงได้ไหม
ใช่ไหมเห็นหนูไหมหรือยังเห็นหรือยังสองสอง
กระเป๋าอะไรครับ
ครับผมจะ
สี่ห้าสามป้า
โอ้มีบัตรแฟชั่น
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้ยินได้ยินครับพี่ให้พี่แล้วเอางี้วันนี้ขอให้ไอขอให้เรียวให้เรียวเฉย
พาไปเร็วเร็วหมดงาน
เสียงกระตุกว่ะ
เออเรียวเรียววันนี้กูขอเกิดแล้ว
หลุยมึงพูดได้ไหมหลุย
เสียงแม่งแบบชัดจัด
โอเคเรียบร้อยงั้นของไทเกอร์เกอร์อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเขายืนอยู่ข้างๆพี่นี่ไงพี่
อยู่ได้ครับ
โอเค
อยู่ข้างพี่เลย
ทั้งคู่แล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปให้ง่ายๆแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันกระตุกมากเดี๋ยวมันกระตุกมากเลยเอาเป็นว่าเราตกลงกันแล้วใช่ไหม
ไปมุมนู้นไหม
โอเคโอเคปะ
รอรอรอหายไหมพี่หายไหมครับหายไหมครับหายไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะดี
เฮ้ยหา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 ยตรงนี้หาย ตรงนี้หายตรงนี้หาย
เออตรงนี้
โอ้ภาพสวยจัด
การตกลง story ใหม่
หายนะหายของผมหายแล้ว ไม่หายแล้ว ไม่หายแล้ว
นี่นี่เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราตกลงกันมาแล้วหรือเปล่า เอาแค่นี้เลยแค่นี้เลยตกลง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ ทั้งทั้งคู่รับทราบเนาะโอเคเดี๋ยวผมประกาศให้หลังรี ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยว ตอนนี้มันฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ผมได้ยินเสียงพี่ชัดเลยนะตอนเนี้ยอันนี้อันนี้ไทเกอร์สวัสดกับอาชูราได้ยินเสียงผมชัดปะ โอเค
ได้ยินแต่ไม่เห็นตัวครับ
อ๋อได้ยินแต่ไม่เห็นตัวก็เป็นว่าอาชูรากับอาชูรากับไทเกอร์สวัสดอะรวมกันมาให้ได้สี่สิบห้าจะเอาแก๊งไหนเท่าไหร่อะไรยังไงจะพรมแดงใช้กี่คันเอาเลยครับเอาเลยเต็มที่เลย แล้วก็สิ่งที่ผมที่
วันไอ้ โทษนะไอ้แล้วถ้าสมมติว่าวันวันพรุ่งนี้พวกผมมาไม่ถึงไม่ถึงแล้วผมเอาชูราขึ้นแทนไหม
ได้ได้ก็คือใน fight ให้มันมีสี่สิบห้าคนอะ
ยังไงให้สี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใน fight ให้มันมีถึงสี่สิบห้าคนแล้วก็ เรื่องด่าเรื่องบัฟผมอยากให้เล่นกับผมเต็มที่นะผมไม่มีอะไรติดค้างไม่มีอะไรแบบมานั่งหาแผลต่อแน่นอนจบคือจบผมอยากให้สนุกด้วยกันทั้งคู่ เราทั้งสามแก๊งอยากให้สนุกด้วยกันทั้งหมดเลย
เต็มที่
ใช่คืออยากอยากเล่นถึงกี่โมงโอเคตอนจะไปพักโอเคเราคุยกันได้เลยไม่มีปัญหาไม่ต้องมานั่งหากัน พรุ่งนี้อยากเริ่มห้าโมงเย็นอยากเริ่มหกโมงเย็นคุยกันได้ คุยกันได้หมดเลย
โอเคครับ ถือว่า
ว่าไงแม่
ทราบรับทราบ ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันกระตุก
มันกัดหูฟังเยอะเหมือนกันตอนเนี้ย
คนคนมันมันค่อนข้างที่จะเยอะเยอะเลยแหละ
ว่าถ้าเกิดว่ามันตื่นแล้วให้เอาไปให้
เยอะมากๆ
เดี๋ยวอุ้มไปให้ก็ได้ คนดูเดี๋ยวมานะ
ประมาณนี้แล้วกัน ก็เริ่มหลังรีเนาะ cooldown ครึ่งชั่วโมง รู้เรื่องอยู่อยู่เนาะ
ได้
เออแล้วตำรวจตำรวจปล้นได้แล้วนะครับ ในเลเบลอันนี้อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อน ถ้ายังฟังรู้เรื่องนะตำรวจปล้นได้ในเลเบลแต่ว่าของไหนที่มันดูแปลกตาไปอ่ะ พวกแบบเพน เอ ดี อย่างเงี้ยของตำรวจก็อย่าอย่าไปปล้นเขามันเป็นของหน่วยงาน เราใช้ไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้
ว่า
แล้วเราครับ
ป่าผมจะถามไอ้ที่แรกเหรียญเมื่อไหร่จะจะจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตรงนี้มาแน่ไม่ต้องห่วง จะเอาให้ทัน แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าก่อนจบ story จะเอาให้ทันเนี่ย แล้วก็ ของอย่าอย่าลากตำรวจจากข้างนอกไปปล้นในเลเบลนะจะให้ให้เขาสลบข้างในแล้วก็ปล้นประมาณนี้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ถ้ามีการปะทะกันข้างในก็ปล้นได้ปกติ อะไรที่มันดูแปลกตาไปก็อย่าอย่าดึงแล้วกัน ขอขออย่างหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
ใช่ครับพวกกล่องซ่อมอะไรของหน่วยงานอะไรอย่าอย่าดึงของเขานะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ไป เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ให้
มาแล้วครับ
เอ้าเฮ้ยได้ฟังปะเนี่ยโอ้
ไม่ไม่ได้ฟังพี่ผมเพิ่งมาเนี่ยผมเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองไม่เอาพี่
อ่ะมาอีกรอบ
ครับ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 
เราเรียกตำรวจเราปล้น เราเราอย่าลากเขาจากข้างนอกไปปล้นข้างใน แล้วก็ของไหนที่มันดูแปลกตาไปอ่ะ เราอย่าไปปล้นเขาพวกเพนหน่วยงาน เอ ดี หน่วยงานกล่องซ่อมหน่วยงาน เพราะว่าตรงนี้มันเราปล้นไปมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่
โอเคครับโอเค
อ่ะแต่อันไหนที่มันเป็นของปกติที่เราใช้กันทั่วไปเห็นกันทั่วไปก็ปล้นได้ปกติ ประมาณนี้
โอเคได้ครับ
โอเคครับ ถ้าสีมันดูแปลกตาไปนะไม่ไม่ต้องไปปล้นนะเราเราใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เราดึงไปก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้แก้ มันยังไม่ได้แก้ให้ดึงไม่ได้ มันยังดึงได้อยู่ ก็อย่าไปปล้นแล้วกัน โอเคครับ
โอเคครับก็คือหลังหลังรีสามสิบใบถูกไหมครับ
อ่า
ทั้งทั้งอาชูล่ากับกับผมผมคุยไว้ว่าสามสิบใบแต่ว่าอาชูล่าเอ้ยแต่ว่าไทเกอร์สวัสด์น่ายังไม่รู้แต่ผมบอกอาชูล่าแล้วว่าสามสิบใบ ก็บัตรประกันไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องซื้อผมไม่ย้ำผมไม่ย้ำผมไม่ย้ำผมอยากให้เล่นสนุกสนุก ไม่ต้องซื้อครับเดี๋ยวถ้ามันเข้าตู้อะไรไปอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยไปหยิบเอง คุยได้หรือแบบว่าสมมติโดนแทงไปปุ๊บไม่มีบัตรประกันกดขอพูดขึ้นมาเลยว่าผมไม่มีบัตรประกัน เดี๋ยวพาไปเก็บเดี๋ยวพาไปหยิบจากตู้มาแล้วแล้วค่อยแทงแล้วอุ้มใหม่
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับนุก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 ไม่นุกนุกเลย
ได้ครับ
ได้ครับของผมของผมไม่มีอะไรครับพี่มืดประมาณนี้
โอเคครับได้ประมาณนี้ประมาณนี้
ได้ครับ คู่คู่ผมก็คือจะเริ่มห้าทุ่มถูกไหมพี่
ห้าทุ่มห้าทุ่มขอ cooldown ครึ่งชั่วโมง
ได้ครับได้ได้โอเคงั้นผมขออนุญาตไปเตรียมของขอบคุณมากครับไทเกอร์กับอาชูล่าที่เล่นด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละเอาละเอา โอ้ my god damn
ครับที่พี่บอกเราไปอ่ะ
กูออกไป
ได้ได้ครับแล้วซิกซิกอะครับ
ขอซอก
ซิกซิก
นะ
ที่เคยเคยขอไปเคยพูดไปอะ